ใบชา ใส่เครื่องปั่น ชนิดที่ว่าทำผงได้นะคะ แล้วก็ปิดฝา จะแกะยากหน่อยเราก็ใช้ ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขียว น่าอร่อยมากค่ะกลิ่นหอม เรามาทำกันอีกรอบนะคะ แล้วเราก็ได้ ชากันแล้วนะคะ อันนี้ก็ ถ้า จำนวนสมาชิกในครอบครัวไม่เยอะก็เป็นเดือนค่ะ แต่ถ้าเยอะก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่ะ เราก็ไม่จะได้ไม่ทิ้งใบมันด้วย กินทั้งใบเพราะใบมันยังมี สารอาหารอีกเยอะค่ะ กินแล้ว ช่วยขับ กรดที่เป็นในกระเพาะด้วยค่ะ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยก็หมายถึงด่าง ทำให้กระเพาะดีด้วยค่ะ ไม่มีลมช่วยขับลมด้วยค่ะ กินได้ทั้งใบเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชงชากันค่ะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ออกมาแล้ว หน้าตาจะดูอร่อยไหม มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวทำ slow motion ให้ดูนะคะ ช่วงที่ชาละลาย ว่าจะเป็นยังไง แบบละลายทันในพริบตาเลยค่ะ ดูค่ะ ทานได้ทั้งใบ ดื่มได้ทั้งใบเลยค่ะ สุขภาพไม่ดีมากเลยค่ะ ไม่มีกรดในกระเพาะ เลิศค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา ปั่นชาสีเขียว หรือ Matcha ที่เป็นผงแล้ว เรามาชงแล้ว ก็เป็นแบบนี้กันนะคะ ทานได้ทั้งใบ ดื่มได้ทั้งใบค่ะ ดื่มคู่กับช็อกโกแลตค่ะ อากาศเย็นๆทำให้ร่างกายอบอุ่นดีค่ะ แล้วก็ แก้กรดในกระเพาะด้วยค่ะ คนที่มีกรดเยอะในกระเพาะ ดีอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือถ้าสีเขียวก็คือเป็นด่างค่ะ ทำให้กรดในกระเพาะน้อยลงไม่ให้แน่นท้องมากค่ะ ลองหาทานดูกันนะคะ หรือไม่ก็ถ้าไม่อยากได้เครื่องปั่น ไม่ใช่ขายของนะคะ ถ้าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างมาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวมาดื่มกันค่ะ หอม อร่อยค่ะ ดูสิคะ กินคู่กับช็อกโกแลตค่ะ หรือขนม อย่างอื่นก็ได้นะคะ กินคู่กันกินอุ่นๆกินแบบเย็นก็ได้นะคะ แต่ต้องทำให้น้ำร้อนละใส่น้ำร้อนให้ละลายก่อน แล้วค่อยไปเพิ่มน้ำเย็นทีหลัง เพื่อให้ชามัน ผงชามันแตก ให้มันละลาย แล้วก็สามารถกินเย็นได้ ที่นี่เขานิยมกินแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะตัวนี้ก็หวานอยู่แล้วค่ะ นะคะกดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ